สวัสดีครับคลิปนี้อยู่ที่ คาเฟ่อินนะครับ อินนา พาเด็กๆลูกๆมากินข้าวครับมื้อนี้ ไป สวัสดีครับ พาเด็กหน่อยมากินข้าว โอ้บรรยากาศดีอะ
ไปไปหาเบิ่งดู หาซุ่มหุ่ม
บรรยากาศดีมาก
นั่งดีๆเดี๋ยว
อินนาคาเฟ่กินใจเย็น
เนี่ยเพียงเดี๋ยวไปสิ
ไป พี่นายยังไป พาเด็กหน่อยมากินข้าวครับมื้อนี้ บรรยากาศ นี่เหรอตะกี้เธอมันนี่เตะ นั่นวะ
แต่ยับกลางคืนก็สิอยู่
อืม
ก็สินั่งสาย
บรรยากาศดีมากเลย
ลูกคอยหาหม่องนั่งอยู่ ตรงนี้บ่มักเสีย
ไป เจ้าหมองแดดได้เลยลูกมันร้อน
แม่สิเขาก็
ไปกำลังหาหมองนั่ง บรรยากาศดี เฮ้ยปลาเขาไหมจังน้อยเหลืองอลามเลย นะสาว มีที่ถ่ายรูปด้วย ไป
นี่เหรอนั่งนี่เหรอ
นี่
เอา
มีหมองนั่งอัน สี่อันหนึ่งบัน
เพิ่มอีกก็ได้ตัว
เพิ่มมาอีกหมองนั่ง
แม่บอกนางหันบ่มักแล้ว
นั่งใด
อะไรสุ่มสีขาวๆนี่
บอยนั่งตรงนี้
เอานั่ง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  เออไปนั่งพี่แล้ว
บางทีไอ้กระตูดให้
นั่งกันไป
กันนั่งน้ำแน่ ว่าแต่นั่ง
จืดอยู่
พูดอันนี้เขาไปลูก
ชิงเอานั่นมา
เดี๋ยวเพิ่นก็เอามาให้อีก
เออนั่นแหละ พาเด็กหน่อยมากินเขาวมื้อนี้
ไม่คุ้นกล้องจัง
ไม่ต้องเขินหรอก
อีพ่อเฮ็ดลง YouTube เด้อนี่เดี๋ยวสิบอกให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวสิบอกให้เบิ่งอืม
แอบเบล แอบเบลแอบเบลเหมือนแม่ดิ
YouTube
มันมีปลาบ่
<laughs>
ไม่รู้ มันมีหอยเด็กที่เปิดเลยบ่
เอาเนี่ยเหรอ
เออนั่นคือ เปิดพัดลมเลย
เออหรือเปล่า
อุ้ยมันมีงาไหมวะ เฮ้ยมันมีนกจะเปิดดิลูก
เอากระห้อนสันตัว
มื้อนี้พาเด็กน้อยออกมากินข้าวอยู่ที่ ร้านหยังก่อนเพิ่นร้านหยังก่อนนี่
อินนา
อืม
อินนาคาเฟ่
มันคือมี
เออทีมงาน
ไปเติมมันว่า
เนี่ย
เรียก
เด็กหน่อย
ไม่ได้ขอเติม
เดี๋ยวรอกำลังรอกับข้าวอยู่ รออาหารเดี๋ยวเครื่องดื่มมา ชมบรรยากาศ ตรงไหนตรงหน้า โอ้
ไม่หนังสัวก็ต้อง
แต่ว่า ถ้าเป็นหน้าเดือนมีนาเมษานี่คือจังสิร้อนคักเนาะ
เป็นคนดัง
แม่นบ่
เราจะเป็นคนดัง
ร้อนคัก อืม ประมาณนี้
ไม่สวย
มาแล้วกับข้าวจานแรก
นี่ ไปเร็วๆข้างหน้า
ก็คือ
อยาก
คนนี้
ยำทะเลโอ้ย
ว้าว บรรยากาศ
น่ากินมาก
แบบ
แซ่บๆเลย
ใครหาของใครหาของ เจ้าทายแล้ว
เอา ขอบคุณครับ
เพื่อนสนิทกันเลย
อันน้ำเข้ามาแล้ว
อืม
เยอะนะแม่เบิ้งทอนแหลกไม่
เครื่องดื่มมาแล้วเครื่องดื่ม
ว้าว
ว้าวเลย
ว่าของแม่น่ากินก็
โกลา
เอ้ากูเสียเปรียบหมู่แต่ว่ากูสั่งน้ำเปล่ากัน
เอาจ้ะแม่
ก็ก็
บ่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 ได้อยากเว้าไปซื่อน่ะ
ค่ะ ทายคุณ
โอ้แน่ๆๆๆ
โทษค่ะอันนี้ลิ้นจี่โซดาค่ะ
ขอบคุณครับ ครับผม
เดี๋ยวฉันมาถ่ายยาเพิ่งกินนะถ่ายก่อน
ถ่ายก่อนดิ <laughs> ยากเห็นว่าบาดเด้
หันมาขยับมา
เออ เอา
ขยับมาด้วยกันสิ
เออนั่น
เออ มาสองมึงละ
ยากกับเล็กน้อย
ไม่รักมึงละ
ยำได้เล็กหน่อยกับแม่ปูมันเนี่ยนะ
อืม
นี่เจอ เอาโซดามัน
ฮะกิน
อืมบ่ทัน ตาเข่ากัน
ออกมา เอาไปหอดได้ เอานึกไว้ภาษาไทย ไม่
แซ่บๆ ซิมเบิ่ง
อร่อย
กินละกินนะยังมา
เงียบ
ยับมายับมายับเข้าพี่ยับมาหาอีพ่อพี่
ทำไมขามันอยู่ตามมันนี้
พี่ไหมเอาขาเข้าพี่ไหม อืม นี่ยับมาเออยับมากัน
แก้วเจ้าอันนี้แก้วร้านนี่เออ
อืม ชิมชิมชิม
อร่อยทาเขากันปานเฮาดูเป็ดค่ะ
อือหือ
เดี๋ยวชิมดูนะคะ
ให้เด็กหน่อยเขากินรส กินละกินพี่ไหมหันมาหาทางอีพ่อพี่ เอามาทางพี่ มันปิงอยากกันด้วยทางนั้น เออตัว เอา
ในใน
นั่นละ
ยำทะเล
เกมโลด
<laughs> ยาก อืม
ฉันมากินเก่างานที่บอกว่า ว่า ไปใส่บาตรติเข้าไปหาเรื่องเขาเขาแล้วแล้ว เออเขาเขาจะใส่บาตร
อืม กินยำ แล้วรอกับเขาอีกอย่าง
ได้ยัง
ไม่ว่ะ
หลายอย่างอยู่
บัว มหกของสภาพ
มาอีกแล้วอันนี้คือ
พิซซ่า
พิซซ่า
ค่ะ
ว้าว น่าทานมาก
เราจะถ่ายรูปนะคะวันนี้
ลูกฝรั่งเลย
ลูกฝรั่งดอก
ฝรั่งกินพิซซ่า
ว้าวน่ากินมาก
อะ
เรามาถ่ายรูปกันเถอะ
เดี๋ยวให้แม่ถ่ายรูปก่อนนะ
ถ่ายรูปเนี่ย
เนี่ย
ถ่ายรูป
ไอ้ลูกอีกแล้ว
เดี๋ยวให้แม่ถ่ายรูป
เอาเอาพิซซ่าเข้ามาแล้วเดี๋ยวรออีก
เพราะว่านางอยู่ห่างกัน
อืม ถ่ายกินพร้อมกันบ่
เที่ยวไปเที่ยวสมควรคือฉันดิ
อืมถ่ายโลดถ่ายถ่ายโลด
ร้าน
ถ่ายแล้วยังค่อยกิน อืมมาบรรยากาศ
บอออกพูดออก
เที่ยวกับร้านสนะครับเนาะ
อืม อีนี่ว่าถ่ายนำเขาบ่นี่
มันคือหนูมันคือ
อ๋อ
ยืมไปไหน อุ้ยตายเหี้ย
อุ้ย
อืม
มันจริงเมื่อไหร่มันติดแขนเสีย
ที่แขนเสียเสียตัวหน่อยบ่ลูก อ่ะกินพิซซ่าแซ่
คือแต่ว่ามันร้อน
บๆฮ้อน
อร่อยไหม
แซ่บปะ
อันไหนที่มันชีสเยอะ
อืม
โอ้ยแต่ที่เลือกกินแต่ชีสเลยเนาะ
ๆห่อนๆล่ะจังแซ่บ ชีสเยอะ
อืม บื้ย เอา
ๆอืมอร่อยมากเลย
อร่อยมาก กินกินท่านกิน
เอ้ามึงก็เห็นบัดนี้เอ้า
บรรยากาศ
แซ่บก็เอาไปกินที่ร้านอันนั้น
พาเด็กน้อยมาหากินข้าวมื้อนี้
เอาปะเอาปะ
อืม มันมีหอนหม่องตั้งกล้อง
ไม่เฮ็ดแห้งเด้อ
ชนเนี่ย
เฮ้ <laughs> กินกินน่ะกินท่านกิน
กินเดี๋ยวเขาจะเสียเสียเปรียบ ซนซน
ซนซนซนนะ
เงียบ
<laughs> อืม
เอาเลียนแบบพ่อไหม แซ่บแซ่บก็เข้าไปกินที่ร้านอีกได้พิซซ่า
ร้านนั้น
แซ่บปะ แป้งนุ่มปะ
ไม่กินฟ้าป่ะ
แป้งนุ่มปะเคียง
นุ่ม
อืม ปั้นกินได้หลาย
มีมาอีกแล้ว
แซ่บก็ร้านที่เขาไปนั่งกิน ห้องร้านร้านที่เขาขี่ไก่มาน่ะ
ข้าวผัดมาแล้ว เพิ่นก็สิว่าอ๋อมันอยู่ไกลคักนอน ฮ้อนก็ฮ้อนเด้ โอเคขอบคุณครับ
เอาจานนี้
บอกสับปะรด อ๋อ
ขิงขิง
บ้างตัวไม่เชียวมันก็ฆ่ากัน
ผัดมาแล้วลูก เอาของออกอันนี้ อ่า มาแล้ว
อืมเอาลงข้างล่างอันนี้ไปที่
อืม ผัดมา
ฟังเดียวแม่ไปแล้ว แม่กูว่าเนี่ยคือหยัง คือแล้วมันคือหยัง
แต่
ขน
หอย
จะไปหาท่วงกินรถอืม
หอยแมงภู่
หมายถึงหมอนใช่ไหม
อันนั้นมองนั่นอากาศมันเออขน
ขนหอย
จะไปหาท่วง
หอย
กินรถ เห็นว่ามันบ่กล้ากินได้บัดเนี่ย
กายเนาะ
ทีแรกมันจะม่วมแล้วนั่นน่ะ
ขนอันนั้นมันขน
อืม
ยิบออกเอาซะ
หอยมัน
คือนะ
โอ้ถึงนะขนหอยนั่น
อะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวถ่ายกินข้าวพร้อมกันเด้อ ถ่ายกินข้าวพร้อมกันเขาเขามาครบเบิดต้องค่อยกิน
เอาต้มยำทะเลบ่
เออต้มยำไหมต้มยำ
เอา
เอาต้มยำอีกนะครับ
ต้มยำทะเลบ่
อืม นี่ครับบ้าง แล้วขอบคุณครับ อืม
เนี่ยมันตึง
อ่ะบ้านกินข้าวบัดเนี่ย ในเวลา
มันถ่ายรูป
กินข้าวกินข้าว
ไม่ได้เตรียมหมาแพรว
อืมบรรยากาศอยู่ที่อินคา
เต็มเลย
คาเฟ่
อินนาคาเฟ่
อินนาอินนาคาเฟ่เนาะ
จะไปหลังคาอะไรล่ะ
อ่ะพากินข้าวบัดเด็กๆอืม กับข้าวหลายอย่างมื้อนี้
โดนโดนมาเกีย ไม่เป็นไร
แกงหน่อไม้โคตรแซ่บ
ติดดินแกงหน่อไม้คือบ้านเฮาบ่ตาซิมทำ
แซ่บ ชิมเบิ่ง
มาไกลปานนี้มากินแกงหน่อไม้วะนี่แม่
เอามันเป็นตำถาดแหมตำเป็นสูตรแหม
อืม เพี้ยนเนาะของแท้
ไม่เคยทำเลย อร่อยอะ
สวยเนาะของแม่สวยเด้
ลองมาแบบสดเลย
อืม ไม่ได้กินง่ายหรอกข่อยคาดให้ลูก กินก่อนน้ำหนาก่อน
เฮ้ยตั้งลูกเฟซมันกินเบิดแล้ว
อืม
อันนี้แค่ไม่ได้เล่าหรอกไม่อยู่ อืม ถ่ายรูปมันจะได้ ไม่ถ่าย อ้าวตอนนั้นมาก ยิงอื้อหัวที่จะเปิดอันเนี้ยมันก็เลยหมุนหนีมันก็เลยออก
อย่าต้มยำย่างหนึ่งบันบ้านไทยเก็บแบบไว้ เอา กินได้อยู่บ่ตั้งค้าง
ฮะ
ว่ามีหมองตั้งกล้อง
ไม่มีหม้องตั้งกล้องเลย กินรส โอ้ข้าวหมูข้าวหมูกรอบแซ่บ
หน่อยเด้
อร่อยมาก
เป่าในได้ละลวกปากเลย
ลูกละสองรอบ
เย็นดีอยู่เด้
อืมมันมีลมอยู่
มันบ่ได้ไล่เฮาพอปานใดดอก
กินข้าวลูกกินข้าวลูกเอาไปกินข้าว
วันนี้กินพิซซ่า
อืม กินพิซซ่าหมดก่อนหมู่แล้วเดี๋ยวสินั่งเบิ่งหมู่กินข้าวบัด
พี่อะ
นั่นเด้
ยังไม่ใหม่ก็มี
อืม
แกงมัน เฮ็ดใส่หมูคือจั่งทางผู้ไทย
อ๋อจ้ะ
เอาคือว่ากินบันตำ
กินแล้วเนาะยำแล้วมั้ง น่ากระกดดันเลย ไม่ใส่กระปุกมันหน่อยจัง กินเบิ่ง เล็กกระติกเดียว แบบ
แต่บ่แพ้
เป็ดตำถาดแซ่บบ่ ชิมดูสิ
ก็กินปู
อืม
กินอิ่มไปแล้วกระเป๋าเงินมาบ่ปะเตีย
เส้นไว้เส้นไว้
ล่างถ้วยแล้วไปเนี่ย
เด็กหน่อยสามคนไปร่างสวย อืม
กินอิ่มเดี๋ยวไปห้าตีกระเป๋าเงินเสร็จละ เดี๋ยวออกจากกลุ่มเพราะว่าจางครับ เพราะว่าพอเธอบ่มีใบขับขี่เดี๋ยวตำรวจจะตรวจ ก็สิได้ไปซ้อมเต้นเนี่ย
ร้องเพลงศาสตร์ คือปูว่า เมื่อไปครับพอแล้ว
ปูวางเลย
ปูบอกว่า มีใบขับขี่เฮาสิได้ไปร้องเพลงศาสตร์ให้ตำรวจฟังเด้ จำได้บ่ ประเทศไทยเองนะ
แม่ยันจำบ่ได้อยู่เพลงสัตว์ ยันลืมเบิดอยู่
อืมมาแล้วไป
โอเคเอาต่อ
ก็ไม่บอกแค่ว่า
ไม่ใส่แล้วไปเอา
เล่นเลย
อืม
เดี๋ยวแมวไปข้างล่างเนี่ยใส่กับมันเกี้ยงเพิ่น
กินมากเลยบัน แซ่บ อืมโอเคเอาข้าวเปล่าปะ บอกครับผม
บ่กิน
บ่กิน ฮะ ครับ เผ็ด ขิงเข้า ออกกล่องน้ำมูอืม
เรื่องชี้
มาเอาที่เฮามั่ง นี่ ออกกล่องน้ำ เดี๋ยวมืออื่นนี่ไหวลง YouTube
กอด
มีใครเห็นเฮาดอกยูทูบเป็นดอกนั่นนี่นึงตื่นก่อน
เนี่ย ย่างจัก ไอ้ต้มยำ เขาคิดเขาเจ้าคิดอยู่ว่าเขาจะกินต้มยำเขาเจ้าก็เลยเอาถ้วยมา
กินไหม
อืม
ว่าน่ะ ว่าน่ะ
อืม
หืม
แค่เอาปะ
ไม่
ตักเอาทุกคนน่ะกินมั้ง กินกับข้าวแซ่บ โอ้กูเริ่มฮ้อนแล้วล่ะวะ
เจียงว่าใส่ปูเผ็ดเลยวะ
น้ำขิงเอาปะ
เอาเอาตักรถ
ไม่กินเลย
ต้มยำ อ่ะ ร้านกินข้าวบ้านเฮา
แค่เบาอันปะ
ไม่เอา
โอเค
ล่ะ ตั้งพี่เลย
เอาตัวนึง
อืม เยี่ยม
ป้อนป้อนของเราขึ้นบ่ เออไม่กิน แล้วก็ไม่เอาอดใจไปดูน้ำลงไปกับปลา
<laughs> ฮ้อน มันฮ้อนไหม โดดตัวเฮา
ตาเอาปะตากเอาเด้อ
เออต้องบ่ยากหรอกกินแล้ว
แต่อยากไปซื้อ กะหรี่กับข้าวหมูกรอบแล้วมันแซ่บ
อืม จับแล้ว
แต่อยากได้เอิ้นเอาได้
กินให้บ้างนะ
ฮะ
บ่ กินไม่เป็น
จังสิเรียนหัน กินผักหลายๆ
โอ้ มันยังเตือนความปออะไรวะ อ๋อ ใจสเปรย์แม่ง โอ้ยอายคนเลย เดี๋ยวที่สี่อ่ะโอ้ย